ไม่หนี แต่ไม่จ่าย อันนี้ในดวงเป็นครับนะเป็นคนมี ม้าไฟ ดินทอง เป็นคนพูดจาดีออกสังคมเนี่ยจอดเจียซิง take care ดูแลเอาใจใส่นะแปลว่าเป็นคน present ตัวเองดี ดวงชะตานี้นะ ตั้งแต่อายุ 44 ปัจจุบันนี้อายุ 46 44 45 46 เข้ามา 3 ปีแล้ว ดวงนี้ธาตุไม้ครับ ไม้มาทำให้ ดินนั้น เฉาลง มีไม้มาดูดโปรตีนดิน แล้วพอดีไม้มากระตุ้นม้าให้มีไฟมากขึ้น ดวงชะตานี้นะครับเป็นดวงชะตาที่ บอกกันตรงๆไฟแรงเกินไป มีตัวการพนันเข้ามาติดอยู่นิดหนึ่งนะครับ